สวัสดีครับ นี่คือ Sky T Channel Channel ที่อยากทำอะไรก็ทำอยากรีวิวอะไรก็รีวิว วันนี้มารีวิวของมือสองอีกแล้ว รอบนี้จะเป็น ซี ดี
แผ่นซีดี
แผ่น ซี ดี ของมือสอง
การ์ตูนทั้งหลาย
เรื่องแรกจะเป็น
อันนี้คือเคโล
เคโรโร รู้สึกจะเป็นภาคสอง รู้สึกว่ากล่องจะซีดแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ยังชอบอยู่
ทั้งหมดนี่นะคะ
นี่เป็นเซตอย่างนี้ รู้สึกว่าจะไม่ครบแหละ แต่ก็นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันยังดูได้อยู่ไหม ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สิบบาททั้งหมดนี่เลย
หมดนี่เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่
ต่อไปเรื่องต่อไป เอ่อ ฮิมาวาริ ฮิ ฮิมาวาริ เอ่อ ถ้าจำชื่อภาษาไทยไม่ผิด ฮิมาวาริเจ้าเสน่ห์มั้ง ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ เรื่องเกี่ยวกับแมว
ก็
เรื่องนี้ไม่ได้ดู แต่จำชื่อภาษาไทยพอได้อยู่ ก็ หน้าปกอะไรก็ยังโอเคอยู่
ก็ แปดสิบ
ราคาก็เก้าสิบแปดบาท
เก้าแปดบาท
สามแพ็ค รู้สึกเรื่องนี้จะมีสิบสองตอนมั้ง แต่แผ่นหนึ่งมันน่าจะมีแผ่นละกี่ตอนไม่รู้ไม่แน่ใจต้องลองไปดูอีกทีหนึ่ง
โอเค
เรามาแกะกันเลยดีกว่า
ช่าง
แกะเสร็จแล้วของฮิมาวาริก่อน อืม ทั้งหมดก็จะมีสามแผ่น
ช่าง
อันนี้แผ่นที่หนึ่ง
มาก
แผ่นที่สอง แล้วก็แผ่นที่สาม เปิดดูข้างในดีกว่า
อ้าวเป็นแผ่นนี้นะ
รู้สึกว่าของจะครบอยู่นะ อ๋อ ของก็รู้สึกยังครบอยู่นะ เออ ยังครบอยู่ น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ แผ่นหนึ่งก็จะมีกี่ตอนนะ รู้สึกจะมีสี่ตอน อ๋อ นั่นก็ นั่นก็เซตหนึ่งก็คือจบเลยใช่ไหม รู้สึกจะมีทั้งหมดสี่ตอน แผ่นละสี่ตอน เพราะมันรู้สึกเอาสิบสองตอนจบ โอเค ต่อไปเราก็จะมาแกะ อีกอันหนึ่ง เคโรโลโอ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  เคโรโลโอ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  แกะเสร็จแล้ว รู้สึกว่ามันจะเป็นคนละภาค อันนี้น่าจะเป็นภาคหนึ่งมั้ง ส่วนอันนี้น่าจะเป็นภาคสอง เรามาดูข้างในดีกว่า ว่าข้างในเป็นไง โอ้ย ข้างในแผ่นก็ยังโอเคอยู่ แผ่นล่ะ ตัวแผ่นล่ะ ก็ยังโอเคนะ มันก็ไม่ ไม่อะไรมากมาย
ไม่ได้เลวร้าย
ไม่ได้เลวร้ายอะไร ในแผ่นก็จะมีสิบสองตอนแผ่นหนึ่ง
เขา
ก็จะมีทั้งหมดสิบสองตอนครับผม
นั่น นั่นหนูขอ
ก็จะมีทั้งหมดสิบสองตอนแหละเพื่อน
ไหนขอดูหน่อย
อืม
อันนี้คืออันแผ่นที่หนึ่ง
รู้ แผ่นที่หนึ่งไงทำไม
ก็มีเจ็ดแปดหนึ่งสองสี่
อันนั้นภาคไหมฮะอันนั้นภาคหนึ่ง มีสองภาคแต่ชอบไงชอบกล่องมัน ยังไงก็จะซื้อต่อให้มันไม่สวยยังไงก็เถอะพี่ก็จะซื้ออยู่ดี เพราะพี่ชอบกล่องมัน
เผื่อมันนั่น
เอ่อข้างในก็ยังโอเค
ไม่มีเน็ตก็ดูได้
เผื่อว่าวันไหนเออพายุเข้าเน็ตล่มอะไรอย่างเงี้ยสีมันจะซีดแล้วก็ตามแต่ว่าเอ้ยมันด้านหลังมันยังโอเคนะ
แผ่นมันก็ดูได้
แผ่นมันก็ยังโอเคอยู่ไง นี่น่าจะเป็นภาคหนึ่งนะ เพราะว่าภาคสองมันจะเขียนว่าภาคสองเลยนะ เขียนว่าสองเห็นป่ะภาคสองอันนี้จะเขียนนี่เขียนว่าภาคสองเห็นไหมแต่เป็นช็อตชุดหนึ่งแต่เนี้ยมันเป็น
อ๋อ สองหนึ่งข้างล่างหนึ่ง
อันนี้รู้สึกจะเป็นภาคหนึ่ง
นั้นแปลว่า
นี่ไง
อันนี้ก็
เขาเอามาผสมลงเฉยๆอันนี้ก็ภาคสองเหมือนกันไง
ภาคสองเหมือนกัน
ภาคสองแต่เป็นชุดสองไงใช่ป่ะเคโรมีหลายตอนไงห้าร้อยกว่าตอนนะเยอะไง ต่อไปเราจะลองมาดูกันว่ามันดูได้หรือเปล่าซื้อมาก็ต้องดูว่ามันดูได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันดูได้หรือเปล่า แผ่นแรกก่อนเลย แถม อ้าว ตัวไหนอ่ะตัวนี้ดิ ไม่ได้ใช้นานเครื่องเก่าแล้วด้วย ภาพก็ให้ต้องกดแรงๆเครื่องนี้ต้องกดแรงๆ อ่ะเข้าไปครับ เครื่องกำลังทำงาน แต่เนื่องจากมันเป็นเครื่องเก่าแล้วมันก็เลยช้านิดนึง เอาล่ะ แป๊บนึงนะ ไปดูดิดูได้ไหม เฮ้ยดูได้เอามีเสียงเสียง ลำโพงก็พัง เรียบร้อย คอก็ไม่ได้อะ อะไรวะ เฮ้ย อ๋อนี่ของบริษัทของไต้หวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้รู้สึกจะเป็นซับของซับไต้หวันอย่างเดียว แต่มันเป็นภาษาญี่ปุ่น
と申しますと？いろいろ予想してみたんだよ、ケロン人の生態について。
อ๋อเป็นซับญี่ปุ่น
ภาพก็ชัด
เอาละครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องต่อไปมันก็พูดถึงเรื่องย่อของเรื่องเคโรโรกันก่อนดีกว่าครับ เรื่องย่อของเรื่องเคโรโรก็มีอยู่ว่ามีกบห้าตัวที่ถูกรับคำสั่งจากดาวเคโรนเพื่อให้มายึดครองโลกแต่พวกเขาดันทำไม่สำเร็จเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปติดตามความฮาความน่ารักความสนุกได้ในเคโรโรขบวนการอบอบป่วนโลกครับ โอเคเรื่องแรกผ่านไป ต่อไปมาลองเรื่องต่อไป
อย่างนี้นั่นเอง
ลองแผ่นเลยดีกว่า จะได้ไหมนะ โอ้ตัวกดก็ดีดี มันใกล้ไปหมดแล้วแต่ละอัน กำลังอ่านอยู่กำลังอ่านอยู่อ่านได้ไหม บริษัทของไต้หวันนี่แหละ สึกก็ยังโอเคใช้ได้
ก็ยังให้เล่นได้
แล้วเรื่องนี้ก็โอเคก็ยังดูได้เหมือนเดิมครับผม ก็ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ฝากกดติดตาม กดสับตะไคร้สับใบมะกรูดสับข่าสับขิง <laughs> ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบายบ
บ๊ายีบาย